พวกเราใครยังฝันร้ายอยู่มีไหมยกมือซิใครยังฝันร้ายอยู่ฝันร้ายแล้วก็ไม่รู้อะไรเงี้ยยังฝันร้ายอยู่เรื่องมีนิมิตฝันเป็นสุบิตนิมิตนิมิตที่ไม่ดียังมีอยู่เวลาคนเราจะตายเนี่ยมันจะเกิดนิมิตเวลาฝันเราเลือกได้ไหมฝันดีฝันไม่ดีแล้วแต่จิตจะเป็นใช่ไหมแล้วแต่จิตมันจะปรุง เวลาจะตายก็เหมือนกันญาติโยมพักพวกเพื่อนฝูงลูกหลานมาบอกท่องไวพง้พระละหังพระละหังนะมัเป็นกะหังไปหมดนะกะหังกะหังไปเล่อน,นะไม,ไม่พระระหันนะนะ,นะเวลาจะตายจริงนมันจะตัดความรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายออกเหลือแต่ความรับรู้ที่ใจอันเดียวมันเหมือนเราหลับลึกละ งั้นอย่างเวลาก่อนจะตายนะเจ็บมากไม่ต้องตกใจเจ็บมากทุรนทุรายอะไรไม่ต้องตกใจมีสติรักษาจิตไปเรื่อยๆถึงเวลาที่จะตายจริงๆมันจะไม่เจ็บหรอกมันจะตัดความรับรู้ทางร่างกายออกไปก่อนเหลือแต่ความรับรู้ทางใจความรับรู้ทางใจตัวเนี้ยมันจะเริ่มทํางานไอ้ความเคยชินเก่าๆมันจะเริ่มทํางาน กรรมจะเริ่มทางานจะปรุงนิมิตขึ้นมาถ้าพวกเราเคยทํำอนันตริยกรรมอนันตริยกรรมจะให้ผลก่อนอนันตริยกรรมมีทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วนะฝ่ายดีอย่างเราเข้าฌานสมบัติได้เป็นอนันตริยกรรมฝ่ายดีเราทรงฌานอยู่จิตรวมลงไปแล้วร่างกายหายไปแล้วเราทรงฌานอยู่เป็นอนันตริยกรรมฝ่า,ายดียังไงก็ไปสุขติ ถ้าจิตในขณะนั้นเข้าถึงอรูปฌานแล้วตายในอรูปฌานไปเป็นอรูปพรมถ้าจิตเราทรงนะทำอรูปฌานอยู่แล้วแต่ใ่ขณะที่ตายเนี่ยถอยออกมาอยู่ในกามาวาจรเรนะาจะไปเป็นเทวดาชั้นที่หกปรณิมิตวัสวสตินี่ถ้าเรา เข้ารูปฌานอยู่แล้วตายในรูปฌานแล้วก็ตายไปเป็นรูปประพรุมถ้าเราชำนาญในรูปฌานแต่ขณะที่ตายไม่ได้เข้ารูปฌานเราจะไปเป็นเทพเทวดาชั้นที่ห้านิมานนรดีนี้ถ้าเราเป็นพระโพธิสัตว์เป็นพระริยาบุคคลเราฝักใฝ่ในการบุญกุศลเหนียวแน่น,นจิตใจเราสูง เราไปอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตมันจะลดลงมารองรองลองมาถ้าพวกชั้นสูงระดับผลเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกทรงชานแต่ไม่ได้ตายในชานไปเป็นเทวดาสูงสูงเลยถ้าพวกเราชาวพุทธส่วนมากก็จะไปดุสิตชั้นดุสิตรู้จักแมดุสิตเขาดินเลยเนี่ยดูิุสิตมา รู้จักนิมมานอรดีไหมเป็นชื่อวัดว่านิมมานรดีตอนที่จะตายจะเกิดนิมิตแล้วเราเลือกนิมิตไม่ได้มันเหมือนเราฝันจิตเคยชินยังไงก็ไปอย่างนั้นถ้าเรามีอนานันตริยก,กรรมฝ่ายดีมันก็จะให้ผลก่อนมีอนานันตริยกรรมฝ่ายชั่วอย่างเคยฆ่าพ่อฆ่าแม่อย่างงี้ ค่าพระอรหันต์เนี่ยเราไม่รู้ว่าใครเป็นพระอรหันตนะ์ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดเนี่ยเราทําไม่ได้แล้วเราจะทำสังฆเภทเราทําไม่ได้เ,เป็นฆราวาสฆราวาสทําสังฆเภทไม่ได้นะคนที่ทําสังฆเภทได้คือพระฆราวาสไม่ได้เป็นสงฆ์ได้แต่ยุให้พระทําสังฆเภทก็บาปมากเหมือนกันแต่คนที่จะเป็นสังฆเภทได้จริงๆทําได้จริงๆคือพระ เมราอนเราตัดออกไปเราไม่ได้มีอนันตีกรรมเรื่องสารเพศใครฆ่าพ่อฆ่าแม่มาแล้วบ้างยกมือสิมีไหมถ้ามีก็อย่าเสียใจนะมันฆ่าไปแล้วพยายามทำความดีให้เยอะๆไว้รักษาศีลเจริญปัญญาทำสมาธิทำให้มากๆไว้เหมือนพระเจ้าชาติศัตรูฆ่าพ่อไม่ได้โสดา เจอพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้โสดาบันพราทำอนันตริยกรรมหนักไว้แล้วถ้าตายยังไงก็ต้องลงอเวจีก่อนละเนี่ยถ้ามีอนันตริยกรรมนะเวลาจะตายมันจะให้ผลก่อนถ้าอนันตริยกรรมไม่มีกรรมอะไรที่เราคุ้นเคยทำประจำมันก็จะให้ผลคุ้นเคยอย่างทุกวันต้องใส่บาตร เวลาจิตรวมลงไปเคลิมเคลิ้มจะเกิดนิมิตขึ้นมาเห็นพระบ้างเห็นการใส่บาตรของตัวเองบ้างเห็นถุงอาหารสำหรับใส่บาตรบ้างและแต่นิมิตจะเกิดจิตที่เป็นกุศลมันก็จะเกิดขึ้นตายไปก็ไปสุสติเนี่ยกรรมที่ทำบ่อยๆถ้าบางคนขี้บ่นรู้จักไหมคนขี้บ่น ใครเป็นบ้างสารภาพสีขี้บน่นบ่นคนอื่นบ่นตัวเองบ่นโน้นบ่นนี้บ่นทั้งวันวันวันเนี้ยนะเอาเวลาไปขี้บ่นเยอะอันเนี้ยเป็นเรื่องอาจินกรรมกรรมที่ทำบ่อยๆนะเวลากำลังจะตายนิมิตก็จะเกิดญนะาิโยมพักพวกเพื่อนฝูงพระรหัสสิพระราหารั์รราหาสิเพืนะ่อลำคาญ พูดอะไรองมึงวะนะ <c oughs> คราวนี้ก็จะเริ่มบ่นเลใจในบ,นบ,นบ,นบน่นบะ่นบ่นนะก็ไปทุกขตินะถ้าคุ้นเคยกับกุศลเนี่ยไม่มีอนันตริยกรรมนะบุญจากความคุ้นเคยในการทำบุญอะไเนี่ยมันจะให้ผลมานะมีเกิดนิมิตที่ดีขึ้นมานะนิมิตจะมีสามลักษณะนะนิมิตถึงตัวกรรมที่เราทำนี่ยเราใส่บาต นิมิตนะถึงอุปกรณ์ในการใส่บาตรเราเห็นแม้เรามีถาดต้วนนะมีอาหารใส่ถุงไว้มีดอกไม้นิดหน่อยอะไรเงี้ยนะเห็นนิมิตตัวนี้ขึ้นมาจิตจะเป็นกุศลขึ้นมาน,นิมิตถึงการใส่บาตรนะนิมิตถึงอุปกรณ์ในการใส่บาตรหรือนิมิตถึงที่ที่ไปเกิด ที่ที่จะไปเกิดไปเห็นปลายทางก็ได้เห็นต้นทางก็ได้เวลานิมิตเกิดเห็นต้นทางเห็นกรรมที่เราทําเห็นอุปกรณ์ที่ใช้ทําอย่างเราเชือดไก่ทุกวันมีอาชีนกรรมต้องเชือดไก่ทุกวันเวลาจะตายก็จะระลึกถึงการเชือดไก่ได้เลือดสาดกระจายคอขาดอย่างเงี้ยหรือเห็นมีดของตัวเองเห็นอุปกรณ์หรือเห็นปลายทาง เห็น,นรกเห็นอะไรนิมิตี่มีสามแบบนี่ถ้ากรรมหนักไม่มีกรรมที่ทำประจำเขาจะขึ้นมาทำงานให้เราั้นเราพยายามฝึกใจของเราให้คุ้นเคยกับกุศลไว้นะอะไรที่เป็นอกุศลเนี่ยพลาดพลั้งทําไปเลยอย่าไปนึกถึงมันอีกตั้งใจไว้อย่างเดียวว่าไม่ทําอีกก็พอละส่วนกุศลเนี่ยระลึกไว้บ่อยๆ อย่างเรามาฟังหลวงพ่อเทศนะพยายามระลึกว่าหลวงพ่อสอนอะไรแต่ละวันเอาไปทำเอาไปปฏิบัติใจเขาเคลียร์อยู่กับสิ่งที่หลวงพ่อสอนให้เนี้ยจนกระทั้งมันเป็นอาจ,จินกรรมกรรมคุ้นเคยทําทำจน,นเคยชินเวลาจะตายขึ้นมาก็จะนึกถึงธรรมะห้ลวงพ่อสอนให้แยกธาตุแยกขันนี่นะร่างกายจะตายใจเป็นคนดูอะไรอย่างเงี้ยนะดีไม่ดีเห็ได ธรรมะได้ภาริยะเป็นอริยบุคคลเลยนะในขณะที่ตายรือสามารถเจริญปัญญาแยากธาตุแยกขันธ์ดูธาตุขันธ์มันแสดงไตรลักษณ์ได้นะัลนไม่ใช่เรารัางกายที่จะตายไม่ใช่เรามีในตำราก็มีหลายองค์เนีย่ยมีพระองค์หนึ่งท่านเชอดคอตัวเองตายท่านเสียใจว่าภาวนามาตั้งนานแล้วไม่ได้ผลเลยเสียใจนะมีดเชอดคอ ระหว่างที่จะตายเนี่ยท่านก็นึกถึงว่าท่านตั้งแต่บวชมาเนี่ยท่านไม่เคยทําผิดศีลเลยท่านรักษาศีลไว้ไดีนี่มีอาจินกรรมนะคือรักษาศีลไว้อย่างดีพอคิดถึงว่ารักษาศีลได้ดีนะจิตมีปิติเกิดขึ้นมีศีลอนุสติสมาธิก็เกิดขึ้นอสมาธิเกิดขึ้นท่านเห็นร่างกายกําลังจะตายใจเป็นคนดูนะท่านบนรรลุพระอรหันต์ในขณะที่ตาย อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวห้ามเรียนแบบนะต้องบอกไว้หน่อยเดี๋ยวฟัง y o u t u นะดู YouTube ฟังซีนะหลวงพ่อสอนแบบนี้ใลต้องย้ำว่าห้ามเรียนแบบของเราลงเชื่อเนี่ยกาว่าเชื่อแล้วจะได้บรรลุพระอรหันต์อันนี้โลภะนะทำด้วยโลภนะตายไปเป็นเปรตอยู่ตรงนั้นไม่ต้องไปไหนอะ นี่ถ้ากรรมหนักไม่มีนะกรรมคุ้นเคยไม่มีกรรมตัวที่จะพาเราไปเกิดนะคือกรรมในขณะที่กำลังจะตายในขณะที่กำลังจะตายเคยมีหนุ่มคนหนึ่งนะพ่อเป็นคนชี้เหนียวไม่เคยให้ทําบุญใส่บาตรอะไรไม่เคยเลยนะแล้วเวลาไม่สบายมากนะพ่อไม่พาไปโรงพยาบาลกลัวเสียสตังค์พ่อรวยนะ พอรวยแต่ขี้เหนียวสุดๆเลยบอกมันยังหนุ่มอยู่นะมันป่วยเดี๋ยวมันคงหายเองไม่ต้องรักษาเพลืองตังค์หรอกก็ <c oughs> ไม่ยอมรักษาแล้วก็เอาลูกมาอยู่หน้าบ้านให้นอนเล่นอยู่หน้าบ้านในบ้านมันบุทูนี่พระพุทธเจ้าบินธบาตรผ่านมานคนนี้เห็นพระพุทธเจ้าไม่เคยใส่บาทนะ แต่จิตเริ่มใสปรับเริ่มใจในขณะนั้นนะตายไปไปสุคตินะเป็นเทวดาเป็นเทวดามีรัศมสีสว่างสวัยมากเลยกรรมตัวเนี้ยเป็นกรรมที่เกิดขึ้นในขณะใกล้ตายแล้วกรรมตัวนี้ให้ผลขึ้นมางั้นเราอย่าหวังกรรมตัวนี้นะเราไม่รู้ว่าอะไรจะให้ผลกรรมชั่วอาจจะให้ผลขึ้นมาก็ได้ กรรมดีจะให้ผลก็ได้งั้นทํากรรมดีให้คุ้นเคยไว้ทําอาชีนกรรมปลอดภัยกว่ามรณาสันนกรรมตัวนี้นะอันตรายถัดไปก็เป็นเรื่องกรรมเล็กกรรมน้อยถ้าไม่มีกรรมมากๆกะกรรมเล็กกรรมน้อยก็จะให้ผลซึ่งพวกเราคงไม่ต้องรอกรรมเล็กกรรมน้อยให้ผลหรอกนะคงมีกรรมมากๆที่ให้ผลสะก่อนแล้วละโง่เฮงแต่ละคนนะไม่ดีก็ชั่วแหละ ชั่วๆดีๆอยู่เรื่อยๆรู้สึกไหมเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดีอะไรเงี้ยะสะสมแต้มไหมค่อยไปชิงทงเอาว่าตัวไหนจะให้ผลเราแต่ถ้าเราเจริญสติของเราสม่ำเสมอนะไม่ต้องกลัวเลยเวลาเราฝันฝันร้ายขึ้นมานะสติเกิดเวลาฝันร้ายแล้วสติเกิดรู้ตัวว่ากำลังกลัวผีกำลังหลอกเนี้ยนะ พอกลัวรู้ว่ากลัวปุ๊บความกลัวดับงั้นเวลาจะตายนะนิมิตไม่ดีเกิดสติจะเกิดขึ้นมาช่วยเราทันทีเลยไม่มีใครช่วยเราได้นะเราช่วยตัวเราเองเราฝึกสติของเราให้ชำนิชำนาญให้ใจเราเคล้าเคลียอยู่กับความรู้สึกตัวนะรู้กายรู้ใจของตัวเองสม่ำเสมอในแต่ละวันอย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปเปล่าๆพยายามฝึก ให้ใจอยู่กับเนื้อกับตัวจิตนีไปเรารู้จิตนีไปเรารู้ฝึกไปเรื่อยๆ